สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ ห้า เดือน สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ผมเอาพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ มาให้ดูนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ใช่จีวรบางนะ แล้วก็เกศนะ พาดซุ้มแล้วก็ทะลุไปนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ใกล้ๆนะครับ พระองค์นี้ก็สร้างยุคปลายนะครับ ยุคปลายนะครับ ยุคปลายประมาณปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นี่แหละครับ หรือว่า สี่พัน สองพันสี่ร้อยสิบสี่ หรือ สิบห้า เลยนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นของวัดระฆังนะครับ เป็นของวัดระฆังเลยนะครับ เนื้อมวลสารเป็นของวัดระฆังนะครับ นี่ครับ เราก็มาดูกันนะครับ ว่าพระแท้ยังไงนะครับ พระเป็นยังไง แท้เก๊เป็นยังไงนะครับ ก็ดูเอาเองนะครับ เดี๋ยวนะครับ เรามาซูมให้ดูนะครับ ซูมให้ดูเนื้อเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ สวยมาก เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ แต่ด้านหน้านี่น่าจะเผานะ นี่ไหม มันเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะ น่าจะเผานะ น่าจะเอาไฟอะไรมาโรย มา มาใส่อะไรประมาณนี้นะ ถึงจะเป็นสีแบบนี้นะ เห็นไหมครับ เนี่ย สวยมากนะครับ สวยสวย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ พิมพ์พระแก้วขาวไหมเนี่ย ไม่ใช่อะ ใช่ไหม น่าจะเป็นพิมพ์พระแก้วขาวนะครับ พระองค์นี้สวยมากนะครับ เห็นไหม เกศของท่านนะครับ จะพาด เห็นไหม ขึ้นมาแบบนี้นะครับ พาดแล้วก็จะทะลุด้านหลัง เห็นไหม นี่ ทะลุเลยนะ เห็นไหม อันนี้แปลกนะ เห็นไหม เหมือนกับว่าช่างท่านแก่นะ แก่ไปถึงนี้แล้วก็เอานั้นมา แล้วก็ขุดอีกนะ ขุดทำซุ้มท่านอ่ะ เนี่ย ใช่ไหมครับ แล้วก็มันไป อันนี้ก็ไปแตก ไปแตกที่ตรง ตรงเกตเลยนะ เห็นไหมครับ พระองค์นี้ดูนะครับ เนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ เห็นไหม สีขาวๆนะครับ เม็ดขาวๆนะ บางท่านก็จะบอกว่าเป็นผงพุทธคุณของท่านนะครับ นี่แหละครับ ผงชอกขาวอะไรของท่านนะ แต่ก็นั่นไม่มีใครแน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ เนื้อหาท่านจะเป็นอย่างนี้นะ แตกลายแบบนี้นะครับ ส่วนมากที่เนื้อที่ว่าปูนเปลือกหอยนะครับ จะแตกแบบนี้นะครับ นี่เลย มาดูนะครับว่า อันนี้แคลไซต์นะครับไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรนะเจ้าน้ำเงินที่เขาเรียกกันนะเป็นแคลไซต์นะ เฮ้ยทำไมไม่โฟกัสเลย นี่เห็นไหมครับ เห็นไหม จะมีเม็ดเล็กๆเล็กๆข้างในนะครับนี่ นี่นะครับแคลไซต์นะ ทำไมไม่โฟกัส ทำไมเลยไม่มีเลยนะ ซูมเยอะกว่านี้ไม่ได้นะ นี่แหละครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดกันนะครับนี่ ดูเนื้อมวลสารของท่านนะครับ พระองค์นี้แม่เหล็กจะดูดติดนะครับ ที่ผมเห็นมาเนี่ยมี เหล็กไหลนะครับ เห็นไหมสีสีฟ้านะครับ เป็นเจ้าน้ำเงินเออเจ้าน้ำเงินที่เขาเรียกกันนะ มวลสารท่านจะเห็นดีมากเลยนะครับเพราะว่าเนื้อท่านจะใสนะ เห็นไหมนี่ไม่ไม่รู้อะไรนะ เม็ดสมกอไหมนี่ นี่นะครับ แตกร้าวแบบธรรมชาตินะครับ นี่เลย คอก็เห็นดีเหมือนกันนะครับ เฮ้ยอะไรกันเนี่ย ใช่ไหมแกนเซียมมามาขึ้นมาก่อแล้วนะเห็นไหม นี่นะ อันนี้เม็ดทองคำไหมเนี่ยนี่เม็ดทองนะครับนี่ นี่ไหมสีเหลืองๆนะ นี่แหละสีเหลืองๆนี่เม็ดทองนะเพราะว่า เห็นไหมท่านแตกลายแบบนี้นะแตกลายแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยสวยนะครับสวย มวลสารท่านเยอะเหมือนกันนะครับบางท่านก็จะบอกว่าเป็นเนื้อก้นโคกนะ ดูนี่ดูที่นี่นะครับ แต่ไม่ใช่เนื้อก้นโคกนะครับ ท่านเห็นแบบนี้ก็บอกว่าเป็นยุบแล้วยุบต้นเลยนะ ยุบต้นไม่มีเนื้อปูนหอยนะครับ แต่จะมีผสมได้เป็นไปได้ที่จะมีผสมกับเนื้อปูนหินภูเขานะ ท่านดูเอาเองนะครับ ดูไว้ดูกับตาเองแล้วก็วิเคราะห์เอาเองนะครับว่า จะแท้หรือไม่แท้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นพระแท้ก็ ถ้าเจอแบบนี้ก็เก็บได้ครับ ถ้าบอกคิดว่าไม่แท้ก็เจอแบบนี้ก็ไม่ต้องเก็บ ก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับก็คอมเมนต์มาอยู่นั่นแหละ นี่นะครับ คอมเมนต์แบบไม่ดีระวังไว้นะครับเพื่อนๆนะ ใครดูหมิ่นจงวิบัตินะระวังนะครับ เพราะถ้าหากว่าเราไม่ชอบอะไรก็ ไม่อยากจะคอมเมนต์เลยนะ <laughs> ไม่อยากจะให้คอมเมนต์มาเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหม ความเก่าความอะไรของหดเหี่ยวความยุบยุบย่นอะไรลงโอ้โห นี่นะครับเราจะมาบอกอีกว่าไม่ทันไม่แท้ เขาบอกว่าไม่แท้เลยนะไม่ใช่ว่าไม่ทันนะไอ้คนนั้นนะ ก็ขอแนะนำนะครับไป คิดดีๆแล้วก็ศึกษาใหม่นะครับ ถึงจะ ค่อยมาพูดนะครับ แล้วผมจะเออคิดได้แล้วอันนี้น่าจะเป็นเหล็กไหลนะสีดำนะ นี่เห็นไหมครับผมพูดคนท่านเยอะมากเลยสีขาวๆเม็ดขาวๆนะ บางคนก็จะชี้เลยนะครับเม็ดอันนี้เป็นอะไรเป็นอะไรนะครับเจ็ดดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งเคยเห็นไหมครับมันคืออะไร จะถามหน่อย คนชี้นะ ถ้าเป็นเหล็กไหลที่ผมว่าโอเคไม่ไม่มีปัญหาเม็ดซุ้มกอก็ไม่ ไม่มีปัญหาครับแต่ว่า สีขาวๆอะไรประมาณนี้นะเม็ดสีแดงๆเล็กๆอะไรประมาณนี้ สีเขียวๆอะไรประมาณนี้นะคุณไปบอกว่าเป็นอันนั้นอันนี้นะ ผมก็อยากจะรู้ว่าคุณรู้มาจากที่ไหนครับ คุณมีเครื่องเอ็กซเรย์เข้าไปดูแล้วเหรอครับ แล้วก็เป็นความคิดของตัวเองนะครับเป็นความคิดของตัวเอง แม้แต่ผมนะครับผมก็ที่ผมบอกว่า อันนี้เม็ดสีดำๆนี่เป็นเหล็กไหลนะก็เป็นความคิดของผมเองนะครับ ใครอยากจะเชื่อก็ดีไปถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> ก็เราไม่มีเราไม่มีความตอบนะครับตอนนี้นะ ก็คนที่เขามีเครื่องเขาก็ไม่ยอมมาเปิดเผยสักทีนะ เครื่องตรวจมวลสารนะครับไม่ยอมเปิดเผยไม่ยอมยิงทีละเม็ดทีละเม็ดนะ เพราะว่ามันแพงนะครับ แพง เนี่ยไหมเม็ดมวลสารท่านเยอะมาก เพื่อนดูเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วผมจะ เอามาให้ดูนะครับเทียบกับ พระองค์นี้นะครับเนี่ย ให้เพื่อนดูเลยนะครับ อันนี้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ที่โอ้โห ไม่ต้องพูดอะไรนะครับ สมเด็จร้อยปีนะครับสมเด็จวัดระฆังร้อยปีนะครับนี่ผมเอามาออกให้ดูเลยนะครับ แกะออกให้ดูเลยดูด้านหลังก็ได้ถ้าไม่เชื่อนี่เห็นไหม ตาของวัดระฆังเลยนะครับนี่ นี่แหละ นี่แหละ แล้วจะมีแบบนี้นี่ของร้อยปีของวัดระฆังนะไม่มีแค่กลับแบบนี้นะ แบบไม่มีอะไรก็มีนะ ไม่ใช่ว่าจะดูที่กลับแล้วกล่องแล้วก็จะเป็นแบบว่าเออแท้ไม่แท้นะครับไม่ใช่นะครับ นี่ผมจะเทียบให้ดูเลยนะครับ เนี่ยครับความเก่าของ ปีอะไรเนี่ย เห็นไหม สองห้าหนึ่งห้าใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม ร้อยปีนะสองห้าหนึ่งห้า นี่ครับ แล้วอันนี้เอาตีไปได้เลยครับ สองสี่หนึ่งห้าร้อยปี เต็มเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ เนื้อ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 ผงพุทธคุณนะครับเหมือนเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ แบบนี้นะครับ แล้วดูนะครับ ดูความแตกร้าวมันไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหม นี่ นี่เลย เอา ซูมให้ดีๆเลยนะครับเห็นไหม ความแตกความเก่าเขาไม่เหมือนกันเห็นไหมอันนี้จะแตกน้อยนิดหน่อยนะครับ เห็นไหมเนี่ย อันนี้จะมีแค่แยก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 นิดหน่อยนะเห็นไหมเส้นเส้นนิดหน่อย ดูนี่นะครับเพื่อนๆเนี่ย ความแตกต่างมันไม่เหมือนกันนะว่าเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม ไอ้แบบที่ เซียนเขาเล่นนะจะเป็นแบบนี้นะนี่ อายุประมาณห้าสิบปีนะ นี่แหละก็ปลอมมาประมาณนั้นเลยครับ เนี่ย มันจะแตกแค่แบบนี้นะน้อยกว่านี้อีกเยอะเยอะนะครับบางทีก็มีสองสามเส้นเท่านั้นอ่ะอันนี้ยังแตกเยอะอยู่นะนี่ เห็นไหม แล้วดูในตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆดูเห็นไหม มันจะมีหลุมรอยหลุมมีเม็ดมวลสารอะไรขึ้นมาเต็มไปหมดอ่ะ เห็นไหม นี่ ดูเลยครับดูเห็นไหมจะแตกนิดหน่อยนะเห็นไหม แล้วดูของ เก่านะเห็นไหมเม็ดมวลสารขึ้นมาเลยนะเห็นไหมอันนี้ไม่มีเห็นเม็ดมวลสารอะไรแต่ว่าพาแท้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเห็นไหมนี่เม็ดก้อนมันเริ่มขึ้นมานะเห็นไหม นี่ อันนี้ไม่มีอะไรเลย เห็นไหม ปี ร้อยปีนะไม่มีอะไรเลยเห็นไหม มีความ อะไรล้าวไปนิดหน่อยเท่านั้นนะเห็นไหม ดูตัวนี้นะดูตัวที่ขวามือนะครับนี่ ขวามือของผมนะครับ มันแตกมีมวลสารขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะแคลไซต์อะไรขึ้นมาเต็มไปหมดเลย เห็นไหม นี่เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเทียบกันนะกับ ด้านหน้าเลยนะครับเพื่อนๆดูเลยนะครับ นี่เลย เห็นไหมครับ อันนี้ก็กำลังจะแตกนะเห็นไหม แล้วก็ความแตกร้าวนะของเซียนจะเป็นแบบนี้นะคล้ายๆอย่างนี้นะแต่มีมีมีน้อยกว่านี้อีกนะ มีน้อยกว่านี้อีกนะ แล้วเขาก็บอกว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะ ทันด้วย ใครโง่ก็เชื่อไปนะครับ เชื่อไม่ได้นะ นี่นะเห็นไหมครับ อันนี้ผมตรวจดูเลยนะครับขึ้นกล้องขยายสูงเลยนะครับแท้นะครับ พุทธคุณแรงด้วยนะครับ ร้อยปีพุทธคุณแรงนะครับไม่ใช่ว่าไม่แรงนะแรงนะ โอ้โห ตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยพุทธคุณไม่แรงเท่าไหร่หรอกร้อยปีนะ แต่ว่าแรงนะแรงแรง อันนี้คืออะไรเนี่ย ไม่ไม่ถ้าไม่ใช่เส้นกำมะหยี่ก็เป็น เส้นกล่องกำมะหยี่นะครับ นี่ อันนี้เป็นเส้นเหล็กไหลไหม ไม่ใช่ เส้นฝุ่นนะครับ ใช่ไหม เนื้อของ สมเด็จร้อยปีนะปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะเห็นไหมครับ มวลสาร ความแตกร้าวความเก่าจะไม่มีเท่าไหร่เลยครับแล้วก็มวลสารนี้จะมีน้อยมากแทบจะไม่เห็นนะครับเห็นไหมยังอยู่ด้านในเนื้อพระอยู่นะครับ แล้วท่านก็จะดันดันดันออกมาแล้วก็ทำให้เนื้อท่านเนื้อพระแตกออกนะนี่ เหมือนกับ พระสมเด็จที่ทันหลวงปู่ท่านเลยนะเห็นไหม นี่นี่นี่โอ้ยลืมเห็นลืมดูนี่นะครับ ด้านหลังจะมีตราของ ตราของวัดเลยนะครับ นี่เลยหมึกก็เห็นไหมครับ นี่แหละ หมึกก็เสื่อมๆไปแล้วนะครับนี่เลยดูนะครับ ดูเนื้อหมึกนะครับ เห็นไหมครับ เสื่อมเข้าไปข้างใน เอ่อข้างใน เนื้อพระเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหม ออกเป็นจางเลยนะ นี่เลยนะครับ นี่เลยอันนี้เป็นร้อยปีนะครับเห็นไหมผมพุทธคุณของท่านเห็นไหม อันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นช็อกอะไรหรือไม่ไม่นะครับผมก็ไม่ไม่อยากจะพูดเลยนะเห็นไหม เม็ดอะไรนี่ก็ไม่รู้นะครับ นี่ โอ้นี่พญาเหล็กไหลเลยวะ เห็นไหม น่าจะเป็นพญาเหล็กไหลนะนี่ แม่เหล็กคงจะดูดติดนะ อันนี้อะไรเนี่ย นี่ไม่ใช่เม็ดสมกอนะไม่ใช่เม็ดสมกอเนี่ย แต่ว่าจะใช่ไม่รู้นะครับ นี่เห็นไหมมวลสารท่านจะน้อยมากเห็นไหม แล้วก็ดูนะครับยังไม่ ยังไม่ยังเห็นไหม ยังไม่แตกยังไม่ได้ดีเลยนะครับเห็นไหมแล้วดูดูตรงนี้เนี่ยนี่ครับ อันนี้ดูนะ คล้ายๆจะเรียบนะนิดหน่อยนะ ดูตรงนี้ ดูนะครับ เหมือนภูเขาเลยนะเห็นไหมเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมอะไรนะเห็นไหม นี่ เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ แล้วนี้นะ เทพจะไม่มีอะไรเลย อันนี้หลุมที่ <laughs> มันแตกเห็นไหม จะเรียบเรียบเลยนะเห็นไหม นี่นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังร้อยปีแล้วก็พระสมเด็จวัดระฆัง ร้อยห้าสิบปีไม่เหมือนกันนะครับ สวยองค์นี้สวยนะครับสวยมาก นี่เลยครับ แตกลายงาได้ก็โอ้โหเป็น แตกลายสังคโลนะสวย สวยนะครับ นี่แหละผมก็มาเทียบให้ดูแล้วนะครับว่า พระที่เก่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็พระที่ ออกใหม่เป็นยังไงนะนี่เดี๋ยวมีมีให้เทียบให้ดูอีกนะครับ นี่เลยผมดูแบบนี้นะครับ เห็นไหม แตกอันนี้แตก ห้าสิบปีแต่แตกนี่เห็นไหม แต่ของเซียนน่ะไม่มีเท่าขนาดนี้นะ นิดหน่อยนะแยกนิดหน่อยก็บอกว่าเป็นพระแท้แล้วนะอันนี้ดูนี่ ดูที่ ของร้อยห้าสิบปีนะครับ นี่เห็นไหม ความแตกของท่านนะ มันเป็นรูเป็นรูเลยนะครับเห็นไหม ดูนะครับอันนี้ ไม่เห็นดีเท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีแบบว่าลักอะไรมาปิดไว้นะ คราบอะไรมาปิดไว้นะนี่ ถ้าเราซูมไว้ดีๆนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆดูเลย นี่แหละ เห็นไหมจะแตกร้าวเยอะเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะอันนี้เป็นแตกเป็นเส้นเห็นไหม นี่แตกเป็นเส้น อันนี้แตกลงเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย นี่ ถ้าเราเห็นนะ เนี่ยเห็นไหม เป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดขึ้นมาเลยนะ นี่แหละครับความเก่านะครับ ความเก่าของพระไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ อันนี้พระที่พิมพ์เขานิยมเลยนะเนี่ย พระเซียนเล่นนะครับพิมพ์เซียนเล่นเลยนะเนี่ย แต่ก็ไปหาเขาก็บอกว่าเก๊น่ะไม่ต้องพูดเยอะ ไม่เสียเวลาไปนะ จะไม่เสียเวลาไปนะครับ แต่ก็วันหนึ่งนะผมจะเอาพระที่เขาบอกว่าแท้นะ ลองเอาไป ให้เขาดูนะครับ เขาจะว่ายังไง ผมว่าต้องว่าเก๊แน่นอนนะครับ อันนี้อีกพิมพ์หนึ่งนะครับอันนี้อีกองค์หนึ่งนะแต่ว่าเราจะมาดูองค์นี้นะครับเห็นไหม องค์นี้นี่สวยสวย ดูนะโอ้โห เจ๋งเจ๋งพระองค์นี้เนี่ย เห็นไหมครับ พระองค์นี้ผมจะมีประมาณสี่ห้าองค์นะที่ที่เห็นนะ แบบนี้นะ สวยจัดเลยนะ นี่เลยนะครับ นี่รอยปูไตนะเห็นไหมรอยปูไตที่เขาเรียกกันรอยปูไตแต่ว่าผมไม่รู้จริงๆว่ามันคืออะไรนะ เห็นไหม มีเส้นใหญ่เส้นเล็กก็มีนะเห็นไหม มีเส้นเล็ก นี่คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวอันนี้เหมือนว่าจะไม่ได้เห็นนะ เดี๋ยวก่อนดูซูมเข้าไปก่อนดูกันนะครับ โอ้โห เห็นไหมเนื้อท่านนะเป็นแคลไซต์หมดแล้วนะเห็นไหม เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ดูหลังว่ะ อันนี้เป็นแคลไซต์นะครับนี่นี่นี่ นี่เหมือนเมฆเลยนะแคลไซต์นะครับขาวๆนะ นี่เลยนะครับ พระสวยนะครับพระสวย มวลสารท่านเยอะมาก แล้วก็โอ้โหนี่เห็นไหม อะไรเนี่ยอืมไม่ใช่ คิดว่าเป็นพญาเหล็กไหล เห็นไหมเม็ดมวลสารของท่านเยอะมากเลยนะครับ ผงพุทธคุณอะไรประมาณนี้นะเต็มไปหมด เนื้อใสแบบนี้นะ นี่เลยนะครับ ให้ดูเลยนะครับ เผานี้แม่เหล็กดูดติดแม่เหล็กดูดติดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเอาแม่เหล็กมาดูดให้ดูนะ นี่เลยนะครับ ก็พระนะครับเราจะดูแท้ไม่แท้ต้องดูที่ตาของคุณเองนะครับ ไม่ต้องไปฟังคนอื่นนะครับ ดูแค่ตาของคุณนะเชื่อใจของตาของคุณนะ ถ้าคุณแยกไม่เป็นว่าพระเก่าพระ ไม่เก่านะ คุณดูมวลสารอะไรไม่เป็นก็ไปไปศึกษากับหลายๆท่านท่านนะครับ มีหลายคนนะที่เอาลงมาสอนนะแล้วก็ เราก็คิดแล้วก็ใช้สมองเราคิดดูว่า มันจะใช่ใช่หรือไม่ใช่เท่านั้นนะครับ เนี่ยถ้าเราบอกว่าคิดว่าใช่ก็เราก็ไปติดตามคนนั้นน่ะ ใช่ไหมครับ อันนี้เราเราเอาแม่เหล็กมาดูดลองดูนะครับว่าจะติดไหม เห็นไหมมาเลย นี่แม่เหล็กดูดติดนะครับ ลงมาเบาๆอย่างนี้นะครับ นี่เลยไม่ต้องไปตรวจที่อื่นแล้วแบบนี้ ก็ผมดูข้างในนะมันมีแร่เหล็กไหลนะครับแร่เหล็ก สีดำๆน่ะ ยังไงมันก็ต้องดูดติดนะครับ นี่เลย พระสวยพระสวยนะครับพระสวย สวยมาก องค์นี้เนี่ยสมบูรณ์มากไม่ไม่เคยผ่านการใช้นะครับ มีประมาณอยู่ห้าองค์หกองค์นี่แหละพระแบบนี้นะ นี่เห็นไหมสีเหลืองๆแหละ ที่ข้างศีรษะของท่านอ่ะเห็นไหม อันนี้ทองคำนะครับ <laughs> นี่แหละเกศของท่านนะโอ้ โคตรสวยนะ นี่แหละ เพื่อนก็ดูเอาเองนะครับ อย่าไปทำเหมือนคนอื่นนะครับ พี่ท่านนั้นนะ โอ้โหโจมตีกันอยู่นั่นแหละ <laughs> ผมไม่อยากจะคุยแล้วนะ แต่ก็เป็นความคิดของเขานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับ ไม่ฟังไม่เหตุผลอะไรเลยก็ดูนะพระเก๊พระไม่ดีพระอะไร เนื้อใหม่ <laughs> พระโรงงานโอ้โหมันก็ ไม่รู้ว่า เขาได้อะไรมานะ ดูสิพระโรงงานนะทำให้ผมหน่อยแบบนี้นะผมซื้อให้คุณนะ นะครับ พระโรงงานก็ ถ้าหาว่าเป็นพระเก๊ทำอะลงทุน